สวัสดีค่ะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนนะคะพฤษภาคมเนาะของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะว่าสถานการณ์โดยรวมนะคะจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะการอ่านดวงประจำเดือนเนาะเป็นเพียงการคาดการณ์สถานการณ์นะคะเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าเราอ่านกันแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องตรงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะเนาะสถานการณ์โดยรวมนะคะประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะหมอฟ้าขออนุญาตจับไพ่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ10ใบจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะดวงจะไปในทิศทางไหนกันนะคะจะได้ไพ่ใบไหนเป็นไพ่ประจำตัวนะคะ ว้ายคนเกิดวันเสาร์แย่จัง5ถ้วยเลยนะคะคอตกเลยอ่ะ คนเกิดวันเสาร์เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าคิดมากคิดเยอะคิดหนักนะคะเนาะ มักจะกลัวกังวลใจอยู่นะคะช่วงนี้อาจจะบางคนเนาะเรียกว่าทุกข์เพราะความคิดนะคะเนาะหรือว่า5ถ้วยบางคนมีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยนะคะหรือว่าเดินทางไปงานอวมงคลนะคะของใครบางคนได้ด้วยเช่นกันนะคะ7ถ้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นไพ่ของความฝันความหวังเนาะไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะ7ถ้วยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นไพ่ของการใช้เงินมากกว่านะเรียกว่ากินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะถ้ามีในเรื่องของไอเดียก็เรียกว่ามันอยู่ในช่วงของความเพ้อเจ้อเพ้อฝันมากกว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะมีไพ่งานไหม ราชินีเหรียญแต่ก็เรียกว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะเนาะ สวยรวยดูดีมีคุณค่านะคะเนาะดูไฮโซนะคะแต่เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์อาจจะดูเงียบๆเหงาๆหงอยๆนะคะบางคนก็เรียกว่าอยู่กับต้นไม้เนาะอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะในช่วงนี้นะคะราชินีเหรียญเนาะรวมถึงบางคนนะคะก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในสภาวะของการที่แบบถูกนินทาถูกให้ร้ายเนาะ อิจฉาริษยานิดนึงนะคะเรียกว่าทั้งรวยทั้งสวยดูดีนั่นเองนะคะ อาจจะติดตกตำแหน่งคนรักคู่ครองนะคะหรือว่าตัวเราเนาะ ตัวคนเกิดวันเสาร์นะคะเรียกว่ามักจะชอบจับผิดคนรักนะคะเนาะไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักนะคะ กลัวคนรักนอกใจเนาะรวมถึงกลัวว่าปัญหาความรักครั้งเก่าของคนรักคู่ครองจะหวนกลับมาอีกนั่นเองนะคะจัสติกเนาะถ้าในเรื่องของความรักเรียกว่าต้องปิดหูปิดตาบ้างนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ต้องไปรู้หมดนะคะเพื่อที่ว่า มันจะได้รักษาคำว่าคู่ครองชีวิตคู่ของเราไว้นะคะเนาะเพราะว่าจัสติกส่วนใหญ่สติปัญญาดีฉลาดนะคะเนาะ แต่นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนนี้เนาะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญานะคะเนาะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลได้ด้วยเช่นกันนะคะ Justice นะคะ หนึ่งดาบนะคะก็เรียกว่าเป็นไพ่ของการต่อสู้เนาะ ความมุมานะความอุตสาหะนะคะความเพียรพยายามนะคะเรียกว่าภายในเดือนนี้คนเกิดวันเสาร์เหนื่อยเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะหนึ่งดาบเนาะแต่ก็เรียกว่าเหนื่อยแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะขอเพียงแต่ว่าคนเกิดวันเสาร์อย่าย่อท้อต่อปัญหานะคะเพราะว่าห้าถ้วยอ่ะส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าอ่อนแอท้อแท้นะคะเนาะ7ดาบนะคะ7ดาบก็บ่งบอกว่าช่วงนี้เนาะทำอะไรก็เรียกว่าอาจจะมีความลับนะคะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นไว้นะคะ7ดาบนะคะบางคนแบบว่างงานตกงานเนาะอาจจะกำลังมองหาในเรื่องของรายได้เสริมนะคะหรือใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะอาจจะแบบอยากจะได้แบบมีรายได้เสริมเข้ามาในช่วงนี้เนาะก็เรียกว่า7ดาบนะคะเนาะ อาจจะมีในเรื่องของการหารายได้เพิ่มในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่7ดาบเนาะบางคนก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของอบายมุขได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของอบายมุขสิ่งเสพติดไม่ดีนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเนาะมันมีจัสติกประกบตัวนะคะอาจจะมีเรื่องมีเหตุการณ์ให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะอาจจะต้องไปสถานีตำรวจกันได้เนาะในช่วงนี้นะคะอ่ะ มี6เหรียญนะคะขออนุญาตเนาะ6เหรียญนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันนี้นะเป็นคนใจดีนะคะมีน้ำใจนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ6เหรียญ7ดาบ Justice บางทีใจดีเกินไปนะคะเนาะใจดีเกินไปไปค้ำประกันนะคะให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยมันจะนำพาปัญหานะคะเขาเรียกว่าคนอื่นจะนำพาปัญหาความเดือดร้อนมาให้กับตัวเราได้นะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ภายในเดือนนี้นะคะจะไปค้ำประกันหรือว่าไปเซ็นเอกสารหนังสือสัญญาอะไรนะคะต้องอ่านให้ดีนะคะต้องคิดให้รอบคอบให้ดีก่อนนะคะเนาะมันจะได้ไม่มีผลเสียหายกลับมานะคะเนาะแต่ไพ่6เหรียญนะก็เรียกว่าคนเกิดวันนี้เป็นคนใจอ่อนน่ะ เนาะใครเขามาขอให้ช่วยก็ช่วยเขาไปหมดนะคะเป็นคนใจดีเนาะชอบทำบุญทำทานด้วยนะคะ6เหรียญ4เหรียญนะคะก็เรียกว่า ควรจะรู้จักคุณค่าของเงินเนาะคนเกิดวันเสาร์นะคะเรียกว่ารู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้นนะคะ4เหรียญเนาะเป็นไพ่ของการประหยัดมัธยัสถ์นะคะรู้จักเก็บรู้จักใช้นะคะมีการจัดการการวางแผนในการใช้เงินสิ่งต่างๆเนาะในช่วงนี้นะคะ Tower Tower ขึ้นมาเนาะก็บ่งบอกว่า มันเป็นไพ่ของการอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนเลยนะคะคนเกิดวันเสาร์เนาะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะคนเกิดวันเสาร์เนาะอาจจะเกิดการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะกับคนรอบข้างกับคนรักนะคะกับคนในครอบครัวอาจจะใหญ่ไปถึงหัวหน้างานเราด้วยอีกนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ Tower ส่วนใหญ่นะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะมี7ดาบเนาะบางคนมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานย้ายงานได้นะคะช่วงนี้เนาะ แต่ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหมอแพทย์พยาบาลนะคะ งานดูแลรักษานะคะ หรือว่างานรับเหมาก่อสร้างนะคะ งานทุบตึกสร้างบ้านนะคะ ก็เรียกว่า Tower ไม่มีผลนะคะ มันจะมีผลดีนะ มันจะมีเป็นผลดีกลับมาก็คืองานเยอะงานมากนะคะ ช่วงนี้เนาะ10 ดาบนะคะ10 ดาบเป็นไพ่บทสรุปก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะ หน้าที่การงานนะคะ ภายในเดือนนี้เนาะก็เรียกว่าอาจจะต้องหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยรับภาระเยอะหน่อยนะคะ รวมถึงมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจด้วยนะคะ ต้องระวังในเรื่องของเอกสารนะคะ ช่วงนี้นะคะ มี10 ดาบมี Tower 7 ดาบเนาะเอกสารอาจจะตกหล่นสูญหายนะคะ อาจจะต้องนำมาซ่อมแซมแก้ไขใหม่นะคะ รวมถึงนะคะ บางคนก็ต้องแบบ นำงานเก่าเนาะนำงานเก่ามาเคลียร์มาสะสางมารื้อค้นมาหากันใหม่นะคะเนาะอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงในเรื่องของเอกสาร Tower 10 ดาบมาส่วนใหญ่ถ้าเป็นดวงของลูกค้าที่หมอฟ้าเคยดูนะ มันจะหมกมุ่นอยู่กับเอกสารนะคะ อยู่กับคอมเนี่ย แก้ไขงานนะคะเนาะคนที่ทำในเรื่องของบัญชีนะคะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ7 ดาบมันก็บ่งบอกว่า ข้าวของอาจจะตกหล่นสูญหายนะคะ หรือว่าต้องมาแก้เนาะสิ่งต่างๆใหม่นะคะ ในช่วงนี้1 ดาบเหนื่อยนะคะ คนเกิดวันเสาร์เนาะปัญหาอุปสรรคเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ7 ดาบต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนะคะเนาะมีกลอุบายนะคะ หรือว่าในการเอาตัวรอดสักนิดนึงนะคะเนาะ7 ดาบน่ะถ้าแบบไปตรงๆซื่อๆมันก็จะแบบมีแต่ผลเสียให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคำพูดคำเจรจานะคะ ไม่ว่าจะติดต่อกับใครเนาะช่วงนี้ก็เรียกว่าต้องอ่อนหวานเข้าไว้นะคะเนาะ ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ จึงจะผ่านพ้นสถานการณ์ช่วงนี้ไปได้นะคะ บางคนเหนื่อยกับงานเบื่องานนะคะเนาะอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่มันมีแต่ในเรื่องของไอเดียความฝันนะคะเนาะถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์นะคะ ถ้ามีความฝันอยากจะทำอะไรนะคะ ลองลงมือทำดูนะคะ ศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีเนาะแล้วก็ลงมือทำนะคะ มันจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จมากกว่าเนาะแต่คนเกิดวันเสาร์นะคะ ใครที่จะทำกิจการเป็นของตัวเองช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่า หมอฟ้าไม่แนะนำให้เปิดกิจการใหม่นะ เพราะมันมี Tower มี10 ดาบ มี1 ดาบ 7 ดาบอ่ะ มันจะเหนื่อยนะคะ ช่วงนี้เนาะ ถ้าทำไปเปิดกิจการไปมันอาจจะเกิดการเจ๊งได้เนาะ แต่ก็เป็นเฉพาะบางคนนะคะ ไม่ใช่กับทุกคนนะคะเนาะ ก็เรียกว่าให้ดูสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้ก่อนจะดีกว่านะคะเนาะ ถ้ามันปรับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราก็ค่อยมีการลงทุนกันเกิดขึ้นนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะอยู่ในระหว่างการวางแผนงานการวางโครงการสิ่งต่างๆนะคะเนาะ การงานไปแล้วนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ย้ายงานเปลี่ยนงานด้วยนะคะ คนเกิดวันเสาร์เนาะรวมถึงนะคะ7ดาบ10ดาบต้องระวังในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะ หรือว่าการถูกหักหลังการถูกแทงข้างหลังนะคะเนาะอาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การงานเหนื่อยไปแล้วเนาะการเงิน กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะ มันมีแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาทั้งนั้นเลยนะคะ คนเกิดวันนี้เนาะบางคนนะคะก็รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ มาเพื่อเคลียร์หนี้สะสางสิ่งต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนมีโอกาสที่จะเนี่ยเห็นไหมไปหยิบยืมเงินของคนอื่นได้นะคะเนาะบางคนก็อาจจะต้องยอมที่แบบเสียแบบดอก20% 10%ได้นะคะ7ดาบเนาะ อาจจะต้องยอมกู้เงินนอกระบบในช่วงนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในระบบทั้งนอกระบบ เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์หมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะคะ ในช่วงนี้ <laughs> Tower นะคะ กับ7ดาบ7ดาบตกตำแหน่งที่อยู่อาศัยเนาะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะคะการขยับขยายนะคะ ซ่อมบ้านหลังคารั่วท่อน้ำแตกนะคะ หรือว่าพื้นมันอาจจะ พังเนาะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะคะเนาะมันมีแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้คาดคิดเอาไว้เนาะมันก็อาจจะเกิดการเสียได้ อย่างเช่นรถยวดยานพาหนะในช่วงนี้นะคะ จะเดินทางไปไหนเนาะก็เรียกว่าควรจะตรวจเช็คลมยางนะคะ ตรวจ สภาพของรถให้ดีก่อนเนาะมันจะได้ไม่ไปเกิดการซ่อมการพังเนาะทำให้ต้องซ่อมระหว่างทางนะคะ มันจะเกิดความหงุดหงิดใจให้กับตัวเราเองได้นะคะ อ่ะหมอฟ้าลืมบอกเนาะ Tower เจ็ดดาบบางทีเครื่องมือสื่อสารในสำนักงานน่ะมันจะเกิดการพังการเสียหายด้วยนะคะทำให้หน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างมันติดขัดหยุดชะงักล่าช้านะคะ หรือว่างานบางอย่างที่มันอยู่ในคอมเนาะบางทีเราไม่ได้ save ไม่ได้เก็บให้เรียบร้อยงานมันอาจจะหายไปได้นะคะ ช่วงนี้มีความระมัดระวังนิดนึงนะคะ10ดาบนะคะ บางคนเนาะก็อาจจะต้องดูแลคนป่วยคนไม่สบายนะคะ อาจจะต้องพาคนในบ้านไปพบแพทย์พบหมอได้นะคะ7ดาบมันตกตำแหน่งที่อยู่อาศัยเนาะต้องระวังในเรื่องของคนในบ้านนะคะ ถ้ามีผู้สูงอายุเนาะก็ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะต้องแบบป่วยในเรื่องของเข่าข้อกระดูกนะคะ ในช่วงนี้นะคะเนาะรวมถึงตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกว่าการเงินมันอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าต้องประหยัดนะคะสี่เหรียญจัสติกเนาะต้องมีการจัดการการวางแผนในการใช้เงินได้แล้วนะคะ ไม่งั้นบางทีหนี้สินมันจะแบบเขาเรียกว่ายังไงล่ะ ดินพอกหางหมูมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ คนเกิดวันเสาร์1ดาบมันเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะผ่านพ้นไปได้เนาะ บางคนอาจจะต้องเอาเงินเก็บนะคะ เงินเก็บเงินเก่านะคะ ออกมาหมุนออกมาใช้ เอาข้าวของมีค่าไปไว้โรงรับจำนำได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ มาในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่า ความรักนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงกันไม่เข้าใจกันนะคะเนาะ รวมถึงบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเลิกราหย่าร้างกันได้เลยนะคะเนาะหรือบางคนนะคะก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะในช่วงนี้รวมถึงตัวเราเองอ่ะชอบจับผิดคนรักนะคะไม่ไว้วางใจคนรักเนาะบางทีเราก็มักจะหาเรื่องกับเขานะมันก็ทำให้เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเนาะ Tower 10 ดาบมันเป็นในเรื่องของการเลิกราหย่าร้างนะคะเนาะ อาจจะต้องแบบแยกห่างจากกันไปเนาะแต่ด้วยความรู้สึกของเราก็เรียกว่าเราก็ยังรักน่ะเนาะ5ถ้วยมันยังเป็นความรักอยู่อ่ะเราก็อาจจะไม่ได้อยากให้สถานการณ์อันนี้มันเกิดขึ้นก็ได้เนาะแต่เพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวเนาะ รวมถึงคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะเรียกว่ามีความรักที่หลากหลายเลยนะคะเนาะ7ถ้วยเป็นความรักที่หลากหลายนะคะ มีรักที่แบบเผื่อเลือกน่ะ มีทั้งคนดีเข้ามาคนไม่ดีเข้ามานะคะช่วงนี้เนาะก็ส่วนใหญ่นะคะบางทีก็จะเป็นคนที่เขามีตำหนินะคะผ่านการแต่งงานเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะเนาะผิดหวังในเรื่องของความรักมาด้วยเช่นกันนะคะหรือบางคนก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนด้วยนะคะมันมี7ดาบเนาะสำหรับคนโสดนะคะบางทีเราอาจจะไปเป็นมือที่3ของคนอื่นโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวได้เนาะในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักผ่านไปแล้วนะคะมาในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพต้องดูแลเอาใจใส่กันสักนิดนะ5ถ้วย5ถ้วย7ถ้วยนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะช่วงนี้เนาะระบบขับถ่ายท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ7ดาบเกี่ยวข้องในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะกล้ามเนื้ออักเสบนะคะการปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่นะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการผ่าตัดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะบางคนนะคะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะการเจ็บป่วยภายในการเป็นร้อนในนะคะท้องร่วงท้องเสียนะคะในช่วงนี้เนาะบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือว่าอาจจะเดินทางไปงานอวมงคลได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนเกิดวันเสาร์ถ้ามีเหตุให้ต้องเดินทางไปในกลุ่มฝูงชนนะคะหรือว่าไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะก็เรียกว่าควรจะใช้แมสปิดผ้าปิดจมูกเนาะแล้วก็ กินร้อนช้อนกลางนะคะแล้วก็เจลล้างมือควรจะพกติดไว้ด้วยนะเพราะว่าเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะถ้าไปในสถานที่สุ่มเสี่ยงนะคะของโรคโควิดเนาะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะติดได้นะคะในช่วงนี้เนาะ Tower กับ10ดาบนะคะเนาะมีโอกาสที่จะติดมีโอกาสที่จะเป็นโรคได้นะคะมีโอกาสที่จะเสี่ยงมากกว่าคนอื่นเขานะคะเนาะ คนเกิดวันเสาร์หน้าที่การงานดูติดขัดหยุดชะงักล่าช้าไปหมดเลยนะคะในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าหมั่นทำบุญนะคะ6เหรียญเนาะหมั่นทำบุญนะคะสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเนาะเช้ามาใส่บาตรนะคะทำบุญนะคะสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะเพื่อที่หน้าที่การงานสิ่งต่างๆนะคะความเหนื่อยความลำบากของเรามันจะได้ผ่านพ้นไปได้นะคะในช่วงนี้ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงประจำเดือนนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์เนาะประจำเดือนพฤษภานะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ